สวัสดีครับวันนี้ผมมายกลอบปูดำนะครับ วันนี้น้ำสี่ค่ำนะครับเป็น อี พี ที่หกสิบสี่นะครับ ผมวางลอบไว้ทั้งหมดเจ็ดสิบลูกนะครับ เนี่ยมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้กี่ตัวกี่กิโลนะครับแต่น่าจะได้ไม่เยอะหรอกครับ วันนี้ผมวางไว้ทั้งหมดเก้าจุดนะครับ จุดละไม่กี่ลูกนะครับจุดห้าหกลูก น่าจะซ้ำทุกลูกนะครับ น้ำนี้เรือเยอะนะครับโซนที่ผมวาง ลูกที่หนึ่งก็รู้เรื่องแล้วโดนเฮียเล่นนะครับ ใครที่รับชมคลิปผมบ่อยผมฝากไปติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ชื่อช่องทำมาหาปูนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามห้าร้อยกว่านะครับ ถ้าผู้ติดตามเข้าเกณฑ์แล้วก็ยอดวิวเข้าเกณฑ์ผมสามารถมีรายได้กับ YouTube ได้นะครับ ลูกที่สองโดนลิงยกนะครับ เหลือกระดองอยู่นิดนึง ไม่เข้าท่าเลย เออแปลกดีครับลูกนี้ ลูกนี้โดนลิงกินปูแล้วนะครับ แต่ปูยังมาเข้าอีกทีครับ ได้หนึ่งตัวนะครับตัวแรกวันนี้ ถ้าเป็นปูตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กโดนคีบนะครับคือไม่แปลก แต่นี่คือเป็นปูปูตัวเล็กนะครับ แสดงว่าลิงกินปูนะครับ ผมวางตั้งแต่น้ำกลางวันเมื่อวานนะครับ ปูนี้น่าจะเข้าน้ำกลางคืนเมื่อคืนนะครับ มีตัวนะครับลูกนี้ ได้สองตัวนะครับ ได้ปูสามขีดแล้วก็ปูเล็กนะครับ ตอนนี้ยกมาใกล้จะสิบลูกแล้วนะครับได้ทั้งหมดสามตัวอยู่เลย ได้ปูเล็กแต่โดนลิงกินนะครับเหลือเศษกระดองอยู่นิดนึง ปูเล็กหนึ่งตัวครับ ได้สองตัวนะครับปูเล็ก ตัวเล็กหนึ่งตัวครับ ได้ตัวสวยสองตัวครับ โอ้ยรอบขาดครับลูกนี้ ลูกนี้รอบขาดครับ ไอ้ตรงที่ได้ปูรอบขาดไอ้ตรงที่ไม่ได้ปูไม่ขาดไม่เข้าท่าเลย ตัวเล็กหนึ่งตัว โอ้เห็นแต่ไกลเลยไอเฮีย ปูดีด้วยนะครับจุดนี้วางครั้งก่อนได้ตัวใหญ่ สี่ขีดนะครับ เล็กเกินนะครับ จุดนี้ไม่เคยวางนะครับแต่มีร่องรอยปูขุดนะครับ ได้สองตัวครับ ได้ตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กหนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวนะครับบูสองขีดครับ รอบขาด ได้ตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับ ได้ตัวใหญ่หนึ่งตัวครับ ได้ตัวเล็กสามตัวนะครับ ได้ปูกลางนะครับ หนึ่งตัวครับ ได้ตัวใหญ่กล้ามเดียวนะครับเสียดายเลย ได้ตัวเล็กหนึ่งตัว นี้รอบขาด ตัวเล็กหนึ่งตัว ตัวเล็กหนึ่งตัว ตัวใหญ่หนึ่งตัวแล้วก็ตัวเล็กนะครับ ได้ปูสองขีดนะครับ โอ้ย อืม ถ้าช้ากว่าปูจะโดนคีบนะครับ โอ้โห ตอนนี้ผมยกรอบใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือรอบอีกสิบกว่าลูกนะครับ ไม่รู้จะได้สักตัวหรือเปล่านะครับสิบกว่าลูก ได้ตัวสวยนะครับ หนึ่งตัว ได้สองตัวนะครับ จุดนี้ปูดีนะครับ ได้ตัวใหญ่หลายครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้จะได้หรือเปล่า ได้ตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กหนึ่งตัว ได้สองตัวนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จภารกิจยกรอบแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ไม่กี่ตัวเหมือนเดิมนะครับได้มาแปดกิโลสองวันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าตอนมัดเสร็จได้เป็นปูอะไรบ้างแล้วก็กี่กิโลนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปวันสองวันนะครับเพราะว่าวันนี้ ไม่ได้วางไว้นะครับ อาจจะมาวางพรุ่งนี้นะครับ
ได้สี่สิบเอ็ดตัวนะครับได้ปูเล็กเยอะกว่าเพื่อนนะครับ ปูสองขีดหกตัว ไข่หนึ่งตัว ตัวใหญ่เจ็ดตัว เดี๋ยวมาดูน้ำหนักรวมครับ แปดโลอีกแล้ว